คือมันกลีบกับผิวไปเลยทุกคน แล้วก็การปกปิดนะค่อนข้างที่จะตืบอยู่นะ เอาดีๆถ้าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแป้งในเซเว่นเนี่ยเออคือชนะเลิศอยู่เด้อ ดีอ่ะเยี่ยวจะล่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนแล้ววันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับไบร์ทแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะไบร์ทนะคะ ก็จะมาทดสอบแป้งนะคะ ตัวใหม่นะคะจาก Sis to Sis นะคะ ซึ่งแบรนด์เนี่ยได้ส่งมาให้สักพักแล้วแต่ว่าไบร์ทเนี่ยยังไม่ได้ลองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองกันในคลิปวิดีโอนี้นะคะ กับเพื่อนๆทุกคนเนาะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าตัวแป้ง Sis to Sis รุ่นใหม่นี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ยยังไงก่อน กดไลค์ก่อน subscribe ก่อนกระดิ่งก่อน กิ้ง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 กดให้หมดนะจ๊ะ ถ้ากดครบแล้วเนี่ยไปเริ่มกันเลยค่ะ และแป้ง Sis to Sis นะคะ รุ่นใหม่นะคะ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยจ้าทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Sis to Sis นะคะ Hya Matte Foundation นะคะ Powder นะคะ เอ็น สอง นั่นเองเนาะ ก็คือเป็นแป้งนะคะ เบอร์ เอ็น สอง นะคะ แต่ไม่รู้นะว่ามันมีกี่เฉดสีนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีวางขายในเซเว่นเป็นเบอร์ เอ็น สอง เนาะเขาบอกว่าเหมาะกับคนผิวขาวเหลืองนะคะ แป้งไฮยา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปกปิดเนียนกริบผิวฟูเป๊ะนะคะ คุมมัน สิบสอง ชั่วโมง แล้วเขาก็มีค่ากันแดดให้ด้วยนะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะจ๊ะ นี่หน้าตาน้องเป็นอย่างนี้เลยเนาะ ราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ปริมาณที่เขามาอยู่ที่ เจ็ด กรัมนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองลงกันดูนะคะ วันนี้นะคะไบร์ทจะลงแป้งตัวนี้เดี่ยวๆเลยนะ เพราะเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมนะคะ ขั้นกว่าของแป้งผสมรองพื้น คือแบบเออเราก็เลยแบบไม่อยากลงรองพื้นเนาะ แต่จะบอกว่าล่าสุดเนี่ย Sis to Sis นะเขาได้ออกรองพื้นมาเหมือนกันเนาะที่มีวางขายในเซเว่นนั่นคือหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นเบอร์ เอ็น สอง เนี่ยจะมีวางขายในเซเว่นนะคะ ส่วนเบอร์ เอ็น หนึ่ง เนี่ยจะมีขายในตามเพจนะคะของ Sis to Sis Thailand นั่นเองเนาะ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย คือหลังจากที่รีวิวไปเนี่ยใช้บ่อยมากติดใจมาก เพราะว่าผิวสวยนะคะ เหมือนรองพื้น drugstore counter brand เลยนะพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่แบบไม่ได้อวย คือสามารถย้อนมาดูคลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ให้นะคะ ติ้งคลิปนี้นะจ๊ะ คือน้องผิวสวยเนียนกริบมากไม่พูดเยอะนะคะ เพราะว่ารีวิวไปแล้วนะ แล้วก็ชอบมากนะคะ แล้ววันนั้นนะไม่ลงคอนซีลเลอร์พูดแค่นี้แหละ แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาลองเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะอวยเขาเยอะแล้ว ไปเริ่มกันเลยขอแกะก่อนนะจ๊ะ แล้วจะบอกว่าแป้งตัวนี้นะคะ มีคนเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะมากว่าพี่ไบร์ทแป้ง Sis to Sis นะคะ ออกมาใหม่แล้วอ่ะโอเคจัดไปนะคะ ไม่เสียเวลานะไป เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่ ตลับเขาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนข้างใน นี่แบบนี้นะ แล้วก็มีพับพับนุ่มมากทุกคน แต่คือไบร์ทยังไม่ได้ลองนะ คือตอนแรกกะว่าจะลองใช้ก่อนแหละ แต่เออ ช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีเวลาทุกคน ก็แบบวันๆก็แบบตัดคลิปทำงานนู่นนี่นั่น เดี๋ยวจะขายของอีก เออเนาะทำแบบเยอะแยะไปหมดวุ่นวาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาปาดเนื้อให้ดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ตัวนี้เนี่ยราคา เก้าสิบเก้า บาทนะ นี่ โอ้ เอาไงอ่ะ มีความเซอร์ไพรส์ว่ะ สี เอ็น สอง นะคะ ผิวขาวเหลืองเลย ซึ่งตัวรองพื้นเขาเนี่ยก็ เอ็น สอง ไปใช้นะคะ ก็คือพอดีผิวกับใบมากเลยเนาะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยดีกว่า จะใช้ด้วยการกดนะคะ ถ้าได้การ ถ้าปาดเนี่ยมันจะได้การแบบปกปิดค่อนข้างน้อยเนาะ อืม แต่มันก็แล้วแต่รุ่นแหละ แล้วแต่แบรนด์เนี่ยเนาะ แต่วันนี้เราจะมาลองเจ้าตัวนี้กัน เพราะคนน่ะขอเยอะมาก ว่าให้รีบทำ อ่ะ จัดไปนะจ๊ะ อืม อืม กดก่อน เดี๋ยวจะลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ จะให้ดูความแตกต่างกันเลยเนาะว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงครึ่งหน้า แล้วแป้ง เก้าสิบเก้า บาท เป็นยังไงบ้าง แต่จริงๆแล้วว่าจะบอกว่าลายเครื่องสำอางของ Sis to Sis อะดีแทบทุกตัวเลยนะทุกคน คือไบร์ทพับจิตพับใจหลายตัวเขามากนะ ยังไม่มีตัวไหนอะที่ยังรู้สึกว่าไม่ชอบ เอาไง เอางี้เลยดีกว่า คือใช้ๆเท่าที่ผ่านมาที่เคยรีวิวมานะคะ แล้วก็ได้ลองเนี่ย ชอบทุกตัวเลยนะ อืม อืม นี่ เออ มีความแบบปกปิดว่ะ เดี๋ยวขอบิวใต้ตาอีกนิดนึง เพราะว่าไบร์ทเป็นคนใต้ตาค่อนข้างที่จะคล้ำเลยแหละ ทุกคนดูดิ คือมันต่างกันมาก ข้างนี้ที่ลงกับข้างที่ไม่ได้ลงนะจ๊ะ งงอ่ะ คือมันกลีบกับผิวไปเลยทุกคน แล้วก็การปกปิดนะค่อนข้างที่จะตึบอยู่นะ เอาดีๆ ถ้าเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แป้งในเซเว่นเนี่ย เออ คือชนะเลิศอยู่เด้อ ดีอ่ะ เยี่ยวจะลาด เอาไงก่อน การปกปิดคือแบบเนี่ย ใบบิวเอาแค่เฉพาะจุดด้วยซ้ำเนาะ อันนี้อย่างเงี้ย มันก็แค่กดๆไปปกติแต่อย่างใต้ตาอย่างเงี้ย ที่เป็นรอยอะไรเงี้ย ก็กดทับแค่สองรอบเองนะ เนียนกลิ้งเลยอะทุกคน แล้วเฉดสีไปรู้สึกว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่ามันไม่ดูขาวเกินไปแล้วก็ไม่ได้เข้มเกินไปอะ เดี๋ยวพอเราลงแบบแต่งหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ย มีสีสันปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ งั้นนะคะ เดี๋ยวไบร์ทนะคะ ขอตัวนะคะ ไปลงอีกครึ่งหน้านะคะ ให้เสร็จสรรพก่อนแล้วขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ แล้วเรากลับมานะคะ สรุปกับเจ้าตัว Sis to Sis นะคะ แป้งผสมรองพื้นตัวนี้กันเลยดีกว่าจ้า แล้วตอนนี้นะคะไบร์ทนะคะ ก็ได้ไปแต่งหน้ามาแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เป็นเมคอัพแบบเบาๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหนเนาะ แต่จะว่าทดสอบระหว่างวันให้นะคะสำหรับแป้ง Sis to Sis รุ่นนี้เนาะ จะให้ดูผิว finish ผิวอย่างแรกเลย วันนี้คือลงเมคอัพเบามากนะคะ มาสคาร่าก็ไม่ได้ปัดปัดแค่แก้มปาก แล้วก็ตาสีเดียวนะจ๊ะ คือจบๆ คือมันเบามากเลยอะวันนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย แป้งนะคะ เนียนมากทุกคน แล้วก็การปกปิดค่อนข้างที่จะโอเคเลยทุกคนวันนี้นะคะ no concealer นะจ๊ะ พูดก็พูด อะ เอาอีกแล้วนะคะ แป้งทำออกมาดีนะคะ รองพื้นเขาทำออกมาดีมากอะ แป้งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูกันนะคะ ว่าระหว่างวันเป็นคราบเป็นขุยแคร็กหรือเปล่า แล้วก็มีตกร่องตรงไหนไหม แล้วก็มีหลุดไปตรงไหนบ้างหรือเปล่านะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยประทับจิตประทับใจมากนะคะ เพราะว่าผิวเนี่ยมันสวยแล้วมันก็เรียบเนียนสนิทเข้ากับผิวไปเลยเนาะ อืม คือดีอะทุกคน คือมันเป็นแป้งตัวเดียวที่เอาอยู่แล้วคือจบจริงๆตอนแรกเนี่ยลงไปอาจจะแบบขาวไปติดเดียวนะ นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะย้ำว่านิดเดียวนะสำหรับไบร์ทนะ แต่ว่าพอมันเซ็ตปุ๊บแล้วเนี่ย คือมันเนียนกริบผิวสวยทุกคน ไม่ได้พูดว่าอวยหรืออะไรทั้งนั้นนะ แล้วเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์ แต่เขาแค่ส่งของมาให้นะคะ นี่ เก้าสิบเก้าบาท ใครเห็นที่เซเว่นอย่าลืมไปตาม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทดสอบระหว่างวันกันเลยดีกว่านะคะ ว่าแต่ผ่านไปแล้วเนี่ย เป็นชั่วโมงเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะคะ เป็นเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วเนาะ นี่จะมาให้ดูผิวนะตอนนี้นะ แล้วก็ไบร์ทเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีออกไปหาอะไรกินข้างนอกนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงเนาะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยสภาพผิวหน้าของไบร์ทนะคะ โอเคเลยนะ ยังเนียนผ่องอยู่เลยอะสวยเกิน ชอบนะเนี่ย ถ้าแบบผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วผิวยังได้ประมาณนี้อยู่อะ ก็เลิศนะ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวออกไปข้างนอกกันนะคะ แล้วกลับมาเจอกันจ้า นี่นะคะ ไบร์ทกลับมาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็คือมีความเหงื่อออกเล็กน้อยนะคะ นี่ คือไปออกไปหาอะไรกินมานะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะสามทุ่มแล้วนะ นี่ให้ดูผิวนิดนึง ลิปเลิฟเนี่ยหลุดไปแล้วนะจ๊ะ คือมันอาจจะมีหลุดไปบ้างเล็กน้อยเนาะ แต่ว่าผิวยังมีความแบบเนียนกริบอยู่เลย เนี่ย ถือว่าทำได้ดีนะ เดี๋ยวยังไงนะคะ จะมาอัปเดตเป็นรอบสุดท้ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอนั่งตัดงานแป๊บนึงนะคะ แล้วกลับมาเจอกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้นะคะ ไบร์ทเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะ แวะไปเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็คือหิวดึกนะจ๊ะ แล้วก็นั่งตัดคลิปเพลินเลยนะคะ แล้วก็จะมาอัปเดตผิวให้ดูกันอีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะเตรียมตัวเข้านอนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปล้างหน้าอาบน้ำนอนเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ผิวนะคะ จะเป็นประมาณนี้เลย อืม คือผิวยังมีความกริบเนียนอยู่เลยอะทุกคน หลุดไปแค่เฉพาะแบบบางช่วงอย่างเช่นจมูกจมูกอย่างเงี้ย เพราะว่าไบร์ทก็ใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหม คือตอนนี้เหนื่อยมากอะ อยากมาสรุปแล้วเพราะว่าเริ่มง่วงแล้วทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เอาโดยรวมก็ดีประมาณแบบเท่ากับรองพื้นเลยดีกว่า ถ้ายิ่งใช้ควบคู่กันนะ ด้วยความที่ว่ารองพื้นเขาก็เนียน แป้งเขาก็เนียน กริบ เบอร์รูขุมขน ไม่มีอะไรพูดเยอะ ใช้ควบคู่กันคือ work แล้วราคาแป้ง เก้าสิบเก้า รองพื้น สี่สิบเก้า ไม่ถึง สองร้อย ได้ผิวสวยอะใครอยากดูใช้คลิปควบคู่นะคะ คอมเมนต์มานะจ๊ะ โดยรวมประทับใจนะคะ ให้ไปเลยนะคะ เก้า คะแนนเนาะ แล้วก็หักอีกเรื่องนึงเนี่ยตรงที่แบบว่าเออใบไม่รู้ว่ามันมีเฉดสีมากน้อยแค่ไหนไง เหมือนรองพื้นเขามีแค่สองเฉดสีอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าคนผิวเข้มไปประมาณกว่าใบอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะคะ ยังไงขอตัวลาไปแล้วค่ะ ขอนอนแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนก่อนเข้านอนนะคะใบลืมบอกไปอย่างหนึ่งเลยนะว่าวันนี้นะคะใบทดสอบไปทั้งหมดแปดชั่วโมงนะจ๊ะ ผิวยังสวยอยู่เลย บอกเลยว่า แปด ชั่วโมงได้ขนาดนี้คือจึ้ง อย่าลืมไปตาม เก้าสิบเก้า บาท มีวางขายแล้วที่เซเว่นจ้า